โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมช่อง TU22 X2 อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เลยครับก็ก่อนอื่นเลยครับพี่ก็ต้องขออนุญาตแจก ID ที่แล้วก่อนนะครับหูก็ ยอดไลค์ก็ถล่มทลายก็ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ พี่คิดว่าพี่แรกพี่คิดนะพี่ไม่ได้ลงคลิปนานคนดูจะหายคนดูไม่หายว่ะก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับก็วันนี้นะครับพี่อยู่ในหน้าเว็บ EXPID1 อีกเช่นเคยนะครับรู้สึกว่าหน้าเว็บจะเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ <laughs> น้องๆมา เรามาดูกันนะครับว่า EXP เขาแจกโค้ดหรือเปล่านะครับวันนี้มา ขออนุญาต สมัครเดี๋ยวพี่จะสอนสมัครไปในตัวเลยละกันนะครับ วันนี้เอาเป็น F F G G นะครับแล้วก็1 2 3ละกันนะครับก็พี่จะสมัครประมาณนี้นะครับช่องพี่นะครับแล้วก็รหัสผ่านเป็น6ตัวก็ได้ครับน้องอะไรก็ได้นะครับ มา ใส่ผิด1นี่โอเคแล้วก็สมัครสมาชิกกันเลย สมัครสมาชิกสำเร็จนะครับน้องๆอ๋อนี่ไงครับ เขาแจกโค้ดให้จริงด้วยนะครับก็ รหัสโค้ดเลยเนี่ย20 EXP นะครับโอเคกดตกลงได้เลยครับ รู้สึกว่าหน้าเว็บเขาเปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนไหมครับตอนนั้นที่ผมทำมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับ ฮะ ของยังไม่มี คลิปผมที่เสียบนอวันนี้ ไม่มีอะไรเลยทุกคน อ๋อนี่ยังมีกล่องสุ่ม ID 1 บาทครับเขาของลงครับ อะไรกล่องสุ่ม ID 1 บาทลุ้นรับเวล2550ลุ้นรับ6หมัด ลุ้นรับผลตื่นลุ้นเงิน 1M ถึง 100M นะครับแล้วก็มีโอกาสเกลือสูง อ่ะไหนๆมีอย่างเดียวก็จะเล่นอันนี้แหละครับนะครับ เติมพาสขอเข้าไปดูหน่อย ไม่มีเติมพาส เติมผลนะ ซื้อผลแมป Blox Fruits ขอเข้าไปดูอ๋อนี่ทุกคนผลก็มีนะครับ เฮ้ย ราคาถูกอยู่นะทุกคน มีผลช้างไหมเนี่ยเฮ้ยผลช้างก็มี60 บาททุกคนเฮ้ยถูกอยู่เนี่ย ก็นี่นะครับก็ถ้าเกิดใครแบบอยากเล่น ไอดีเก่าเราครับแล้วถ้าเราอยากได้ผลอะไรก็สามารถไปเติมตรงนี้ได้นะครับทุกคน เฮ้ยโอเคอยู่นะราคาก็ไม่แรงนะทุกคน นะครับก็โอเคประมาณนี้พี่ขออนุญาต ไปแลกโค้ดก่อนนะครับ20 EXP เชิญจำด้วยนะครับก็เข้าไปที่ อ้าว ไหนอะที่เติมโค้ด น่าจะอยู่ในที่เติมเงิน อันนี้เติมเกมไอ้บ้า อ๋อนี่ทุกคนนะครับเขาก็จะ อยู่ในหน้าเติมเงินนะครับทุกคนวิธีการเติมโค้ดนะครับก็เติมเงินผ่าน item code เหมือนเดิมเลยนะครับนี่เข้ามาหน้านี้ครับลองใส่ดูได้ไหม20 ลืมโทษทีทุกคนโทษที ลืมรหัสโค้ด20 EXP นะครับ โทษทีครับลืม 20 EXP เดี๋ยวพี่จะขึ้นตัวใหญ่ให้นะน้องโอเคมาขออนุญาตลองแลกโค้ดดูเลย อ๋อแลกโค้ดได้5 บาทนะครับอ้าว5 บาทก็มีสิทธิ์ได้สิอย่างเงี้ย นี่ไงยอดเงินคงเหลือ5 บาท ไหนขอลองสิ สุ่มแม่งทีเดียวให้หมดอะ5 บาทอะดูซิว่าจะได้ไหมทุกคน5 บาทนะครับอะไรอะโปรดอัดวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานถ้าเข้าเกมไม่ได้หรือว่าเป็นอะไรถ้าไม่ได้วิดีโอทางร้านจะไม่รับผิดชอบ ใดๆทั้งสิ้นทุกกรณีอ๋อถ้าเกิดเราได้รหัสก็คือเราต้องอัดวิดีโอด้วยนะทุกคนอัดวิดีโอไว้นะครับถ้าเกิดเกมเข้าไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรเงี้ยก็คือ เขาจะรับผิดชอบแต่ถ้าเราไม่มีวิดีโอนะครับเขาก็จะไม่รับผิดชอบประมาณนี้หรือเปล่านะครับโอเคมาซื้อเลย5 ครั้งนะครับ โอ้โหเกลือ เกลือครับทุกคน5 ครั้ง ไปเติมสัก20 บาทไปทุกคน <laughs> ผมค้างคาใจว่ะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมสัก20 บาทกันนะครับก็ใครเติมเงินไม่เป็นนะทุกคนเขาก็จะมีวิธีหน้าเติมเงินอยู่นี่นะครับก็นี่อยู่คำว่าเติมเงินเติมโค้ดกับเติมเงินจะอยู่ด้วยกันนะทุกคนก็นี่ครับวิธีการเติมก็กรอกลิงก์อังเปานะครับโอเคครับทุกคนพี่ขออนุญาตไปเติมเงินอีกสัก20 บาทก่อนนะครับโอเคครับไป
A few moments later.
โอเคนะครับน้องๆตอนนี้พี่ได้เติมตังค์เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ20 บาทนะครับโอเคไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตสุ่มต่อเลยนะครับขออนุญาตสุ่มทีละ10แล้วกันนะครับ <laughs> มีงบก็20 บาทนะครับมา ซื้อเลย โอ้ก็ยังเกลืออยู่เลยทุกคน ยังเกลืออยู่เลยนะครับ36แล้วครับก็ตอนนี้เสียไปแล้วถ้ารวมแล้วก็25 บาทนะครับทุกคนมา ดูซิว่าจะได้ไหมนะครับ อีก10 บาทมา เพิ่ม0 1ตัว ซื้อ เฮ้ย ได้ทุกคน กล่องสุ่มไอดี1 บาทนะครับ เฮ้ย20 บาทได้เลย เยสอันดับที่45กล่องสุ่ม ID 1 บาทนะครับนี่ไง ก็พี่ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไม่เล่นกิจกรรมท้ายคลิปนะครับก็คอนเซ็ปต์เดิมพี่นะครับถ้าอันไหนพี่เสียตังค์ครับพี่จะขอยอดไลค์จากน้องนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาแจกให้นะครับโอเคครับเฮ้ย25 บาทได้เฉย ไปครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่านะครับโอเคครับไป โอเคนะครับน้องๆตอนนี้พี่ที่อยู่ในหน้าเกมนี่เรียบร้อยโอ้โหดูเวลอะ เปิดมาตกใจแล้วทุกคน โอ้ โห20 บาทได้ขนาดนี้แต่ก็ต้องแจกน้องๆไม่อยากแจกก็ต้องแจกครับคำพูดก็ต้องเป็นคำพูดเนาะ สุดท้ายก็ต้องแจกครับแต่ว่าพี่ได้เงินเขียวแค่ 310,000เองนะครับน้องแล้วก็ เงินม่วงอีก 5,000 นะครับโอ้โห มีหมัดก๊อตนะครับตื่นทุก skill แล้วก็ผลโมจิตื่นเปล่าไม่รู้ขออนุญาตดูหน่อย ปึ๊บ โอเคครับผลโมจิตื่นนะครับทุกคนแล้วก็มีกีตาร์วูฟดาบคูโอเด้งนะครับ แล้วก็มีเผ่าไซบอกใช่ไหมครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหไม่อยากแจกน้องแต่คำพูดแล้วก็ต้องเป็นคำพูดนะครับก็ต้องแจกอ่ะโอ้โห ผมต้องแจกอ่ะโอเคไม่เป็นไร ทำเพื่อ FC ครับแจกช่อง พี่นะครับก็ไม่เป็นไรครับก็จะแจกให้ก็รอฟังกิจกรรมท้ายคลิปนะครับโอเค ขออนุญาตปิดเสียงเพลงก่อนลืมเลย ขอเข้าที่เมนูครับเข้าดูที่ item นะครับ มีเคียวนะครับแล้วก็อันนี้ดาบอะไรทุกคนดาบอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกทีครับพอดีว่าพี่ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีดาบคู่โอเด้งนะครับน้องๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรโยรุจิ๋วใช่ไหมครับทุกคนไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้นะครับก็รีวิวตามสไตล์ผมนะครับ อันนี้กีตาร์บุ๊กนะครับขออนุญาตดูผลนี้มีผลอะไรบ้าง มีไอ ผลน้ำแข็งนะครับแล้วก็ผลโมจิเฮ้ย มีผลเสียงด้วยทุกคน เฮ้ย ได้ผลโมจิถือว่าคุ้มแล้วผลเสียงนี่ผมไม่รู้เป็นไงลองกินโอ้แมวดีกว่าไม่กินดีกว่าครับเอาไว้ให้น้องๆไปกินกันเองแล้วกันนะครับอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงครับไม่เคยเล่นสักทีนะครับ ขออนุญาตเข้าไปดูค่าพลังนะครับ โอ้ยค่าพลังตามเลยทุกคนเฮ้ย20 บาทคุ้มแล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ฮาคิไม่เต็มตัวนะครับ หนูนขบูนอยู่ข้างนอกคนเราเอาเขาไหมไม่เอาดีกว่า เรามารีวิวของเราดีกว่านะครับ สุ่มผลได้ไหมเดี๋ยวพี่สุ่มผลให้ด้วยโอเคเอาไหม พอไหมโอ้ไม่พอ 470,000เขามีผลอะไรมั่งเนี่ย มีผลจรวดด้วย <laughs> ลองใช้งานดูไหมทุกคน มีผลอะไรมั่งเนี่ย มีผลจรวดอะ แล้วก็ผลโมจิใช้งานอยู่นะครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับโอ้ ไม่อยากแจกให้น้องแต่คำพูดก็ต้องเป็นคำพูดแล้วทุกคนเอางี้ พี่ได้ขนาดนี้เวลตันด้วยนะครับพี่ขอสัก 60ไลค์60ไลค์คลิปหน้ามาแจกคลิปนี้พี่แจก ID แล้วให้แล้วนะครับ คลิปนี้ ID นี้พี่ขอ60ไลค์ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาแจกนะครับ ID นี้นะครับ60ไลค์นะครับช่วยกดนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้โอเคครับน้องสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เสียดายก็เสียดายนะครับก็ยังพูดไม่เลิกโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เลยให้พี่ด้วยนะครับน้องสำหรับนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องคอนเซปต์เดิมครับไปละบ๊ายบายจุ๊บเจอกันคลิปหน้าผม60ไลค์นะเดี๋ยวมาแจกให้ไปแล้ว